รักในใจเก็บมันเอาไว้เรื่อยมา เพียงแค่มองในตาเธออาจจะพอเข้าใจ รักที่ใครบางคนต้องทนเก็บไว้ข้างใน ไม่อาจจะเปิดเผยไป ให้ใครได้รู้ฉันจึงต้องทำเป็นเฉยชา กลัวสักวันเธอรู้ว่าฉันรักตลอดมาและเธอก็จะบอกลากันไป แต่จะต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่เอ่อล้นใจเพราะรักที่มีเธอมากมาย สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอสนใจเพราะรักที่มีมันเกินเอ่ยไป เกินกว่าคำอธิบายใดๆจะเท่าเทียม